เอ๊ะมานี่ เลิกขายแล้ว
อร่อยไหมอ่ะ
จอยเขาถ่ายคลิปอยู่
ใส่ผงอะไรนะ
จานออกมานี่
เอามันไปเล่นบอลที่ไหน
ทุ่งนา
โรงเรียน
ทุ่งนา
ตรงนาไหน
อย่าให้แปร
ตรงนายายแปร อันนี้ขึ้นอย่างนึกว่าลม
ไม่มีลม
ไม่มีลม เอ๊ะน่ะลมก็เป่าอยู่นะ
ว่าวนี้มันต้องใช้ลมแรง
ว่า
มันไม่ใช่ว่าวแบบปักเป้า อะ เอาเขาถ่ายคลิปออกมา ไปเอารองเท้าใส่
ใส่ผงอะไร
ผงชามะนาวหนึ่งแก้วแล้วก็ใส่
หนูขอใส่ผงชาไทย
ชาไทยสองแก้ว
ชาไทยชาไทย
มะนาวหนึ่งแก้ว
ชาไทย
จานออกมานี่อย่า ออกมาไม่งั้นพี่จะตีเอง นี่
เราใส่ผงชาไทย
เอาเต้
เจ๊ใส่ผงชาไทยเด้อ
หุบปาก ใส่น้ำแข็ง2-3 แก้วเลย ใส่มะนาวยังไหนมะนาวไหนผงชาไทย ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง
หุบปาก จ่ายเงินแล้วเด้อ แต่สูตรผสมสำคัญที่สุด
สองครั้งที่สี่
หุบปากไอ้ตาออกมา ตาออกมาเอาช้อน ได้ไปเอาไม้มาสิ เอาไม้มาตบมัน เอา แล้วไม่ต้องเอา
แล้ว
นี่ของนาว
กว่า งำงำ
เอา
ของไอเต้ เอามาเต้หนึ่งแก้ว ตาเอาคนให้
วื้อวื้อ
มาทางนี้
วื้อ แหม
ทางนี้เร็ว
เข้าใจ
ถ่ายอยู่ไหม
ใช่อยู่ดิ ทำไมมันร้อนอย่างไร